สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล เป็นระยะเวลากว่า 60 ปีที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้มุ่งมั่นพัฒนาการทำงานในทุกๆด้าน โดยเฉพาะการบริหารจัดการด้านงานบุคคลให้มีประสิทธิภาพทำให้ PEA ได้รับรางวัล Best Company to Work for in Asia ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ค่ะ นายสุชาติเครือแก้วรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เข้ารับมอบรางวัล Best Company to Work for in Asia ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับองค์กรชั้นนำของประเทศไทย ที่มีการบริหารจัดการด้านบุคลากร มาใช้ร่วมกับแนวทางการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสำหรับ PEA ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจนได้รับรางวัลนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 มาจากการร่วมมือในการปฏิบัติงานของพนักงานทุกคน ภายใต้จุดมุ่งหมายเดียวกันคือ Brightness for Life Quality สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ที่พนักงานจะร่วมกันขับเคลื่อนการทำงาน ทั้งการบริการด้านพลังงานไฟฟ้า ธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างครบวงจร ให้มีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจทั้งด้านคุณภาพและการบริการได้ดียิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน
เพราะเป็น หลักประกันว่าองค์กรของเรานะครับ เป็นองค์กรระดับสากล ที่พนักงาน หรือคนบุคคลทั่วไปอยากมาทำงานกับเราด้วย เมื่อทำงานแล้วเขาจะมั่นใจว่า องค์กรของเราสามารถให้พนักงานทุกคนมีความสุขได้ครับ
ในการดำเนินงานหลังจากนี้ PEA ยังเน้นย้ำและให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการด้านบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมั่นใจว่าจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาองค์กร ให้สามารถก้าวเดินต่อไปตามแผนงานในอนาคตค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุลขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ